สวัสดีค่ะ วันนี้ popklin มีงานนะคะ ก็คือการเอาดินนะคะมาผสมกันนะคะ แล้วก็มันยังมีไอ้หอยเจดีย์อยู่เลยที่มันชอบมาแบบกัดกินต้นพืชของเรานะคะ ต้นไม้ของเราเนี่ย ก็จะมาเอาตัวหอยแยกออกเลยนะคะ คิดว่าจะกินต้นไม้ของฉันได้เหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะจับมันออกมาบี้ให้หมด นี่ ฉันก็จะปลูกใหม่ นี่ popklin ปลูกนี่นะคะ แตงกวาเห็นไหม ขึ้นแล้วด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องไปแยกออก นี่ อันนี้แยกออกมาแล้ว อันนี้น่าจะรอดเนาะ ฟื้นละ ตัวนู้นเราก็แยกออกไปแล้ว แต่มันยังไม่ฟื้น โดนสลบเหมือดอยู่เลย ยังไม่ฟื้น ก็จะเอาดินมาตากแดดนะคะ ให้มันแห้งๆ แล้วก็หอยเจดีย์มันจะได้ออกมา เนี่ย มะเขืองามมากเลยอะ เขาเรียกกล้า ต้นกล้ามะเขือ มะเขือยาวนะ ปลูกมะเขือยาวด้วย มะเขือยาวอะ เนี่ย เยอะมากเลย ขึ้นเต็มเลย แล้วนี่ก็แตงกวา แตงร้าน เป็นไงล่ะ ออกหนวดแล้ว ออกหนวดแล้ว เห็นไหม หนวดแล้ว เนี่ย เห็นปะ ออกหนวดแล้ว เดี๋ยวมันจะเลื้อยละ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า นี่ก็เอาหม้อที่แบบมันทะลุนะคะ เอามาพังแล้วอะ เอามาปลูก เฮ้ย ชีวิตยุ่งๆ อะไรเนี่ย ดูดิเนี่ย หอยเจดีย์ขึ้นถึงต้นกะเพราเราเลยอะ ดู กะเพราเราก็ยิ่งมีน้อยๆ อยู่อะ เนี่ยแหละ ขึ้นจะไปกิน มันจะเป็นแบบเป็นลูกหอยเจดีย์อะ เป็นแบบไข่อะ ดูดิ แล้วมดมันก็มากิน กะเพราเราจะตายไหมเนี่ย จะจัดการยังไงกับมันดีเนี่ย มันคราวที่แล้วโดนเอาน้ำยาพ่นใส่มันต้นไม้ก็ตายหมดเลย เหี่ยวหมดเลย ไม่ได้ ไม่ได้อะ เพราะต้นไม้มันอ่อนไง เนี่ย มันจะเป็นแบบลูกหอยอะ มันก็จะเนี่ย แล้วมันก็จะมีมดมากิน เราต้องคอยดูอะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย แบบวัชพืชกวนใบ ไอ้ศัตรูพืช เออ ศัตรูพืช น่ารำคาญมากเลย ทำไงดีเนี่ย ทำให้เรามีงานยุ่งอีก เราเลยไม่มีเวลาแบบทำเย็บเสื้อผ้าเลยอะ มะละกอแล้ว จะออกดอกแล้วด้วย ดู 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 เนี่ย จะออกดอกแล้วด้วย ต้นแค่นี้แหละ ต้นแค่นี้แหละ จะออกดอกแล้ว ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อุ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า TikTok เคาะสองที แล้วกลับกล้องเองได้ หนึ่ง สอง กลับกล้องมาหาเรา หนึ่ง สอง กลับกล้องไป ป๊าด เพิ่งรู้นะเนี่ย คิดว่าจะมากินต้นไม้ของฉันได้เหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะต้องจัดการมัน โอเค ขอตัวไปจัดการกับไอ้พวกนี้ก่อน ศัตรูพืช